ก็คือทางด้านโจ๊กเกอร์ แป๊ะสายสี่ครับ
โอ้โหรายนี้ประเภทแข็งแกร่งแล้วครับโจ๊กเกอร์ครับ ชื่อเสียงบารมีมวยนี่ไม่ธรรมดาทั้งคู่นะครับส่วนซามูไรเองเราเคยเห็นฟอร์มที่นี่แล้วนะครับประเภทโอ้โหแข้งคมมากๆครับ ส่วนโจ๊กเกอร์ครับแหมอาวุธเยอะครับเข่าในได้หมัดอันตรายแล้วก็แข็งแรงครับโจ๊กเกอร์ครับโจ๊กเกอร์ลูกศิษย์ของ เจ๊กิ๊กทุ่งสงนะครับลูกศิษย์ของพี่วิทยาเพชร40,000ครับและอยู่ในการสนับสนุนของพี่แป๊ะสายสี่ครับขอบพระคุณนะครับบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัด ปุ๋ยไข่มุกตาเรือใบไข่มุกโดยบริษัทปุ๋ยไวกิ้งจำกัดรถขุดคูโบต้า น้ำดื่มซีทรูเวอร์สยามสเตเดียมตะวันนาบางกะปิ สมาคมกีฬา muaythai ไฟท์นานาชาติสถานีโทรทัศน์ช่อง 8 กดหมายเลข 27 ครับเจอกับไทยไฟท์ได้เป็นประจำนะครับทางหน้าจอช่อง 8 กดหมายเลข 27 นะครับ1สัปดาห์เราเจอกัน1ครั้งครับทุกวันอาทิตย์เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเดือนมิถุนายนนี่ไทยไฟท์รายการใหญ่ครับ ไปที่จังหวัดเพชรบุรีครับเลขสวยนะเนี่ย
ครับผม
วันที่ 8 เดือน 6
ปี 68 <laughs> ก็ติดตามกันได้นะครับ ในวันที่ 8 มิถุนายนครับ เดี๋ยวมาดูคู่นี้กันครับสำหรับวันนี้นี่เมื่อรอบอีซูซุก็จะทำการแข่งขันกันครบ ทั้ง 6 ทีมเลยนะครับ ทั้งทีมภาคกลางทีมภาคใต้ครับเดี๋ยวดูทีมภาคใต้ในคู่ต่อไปนะครับจอมพลเจอกับทีมภาคอีสานเหนือ อย่างขวัญสอเพื่อนจิตนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคนก็ทีมภาคใต้นะครับเบิกบานลูกเมืองเพชรเจอกับขุนศึกเล็กครับ คู่ต่อไปเนี่ยอีสานเหนือเจออีสานใต้นะครับ คู่ต่อไปจอมพลกับขวัญ เดี๋ยวว่าวันนี้นี่เดี๋ยวดูครับตารางคะแนนนี่น่าจะมีขยับอีกพอสมควรครับ
สรุปว่าภาคกลางได้แต้มแล้วนะ
ได้แล้ว1แต้มโอ้ดีใจด้วยเลยอ่ะ
<laughs> แต่ว่าหืดจับนะ
ครับผม
ล่อเหนื่อยไปเหมือนกันนะครับเจริญพรครับเสมอไปก็ได้แต้มครับตีไข่แตกแล้วครับภาคกลางครับส่วนนี่ครับลุ้นกันต่อครับแต้มของทีมภาคกลางครับภาคกลางนี่มุมดำครับโจ๊กเกอร์แป๊ะสายสี่ครับส่วนภาคตะวันออกมุมขาวซามูไรสีโอปอครับ
ภาคตะวันออกเนี่ยก็ถือว่าไฟต์นี้ถ้า ซามูไรชนะน็อกได้นะครับ แต้มเนี่ยจะขึ้นไปเป็นอันดับ2นะครับแทนภาคอีสานเหนือนะครับที่ เดี๋ยวจะแข่งในคู่ต่อไปนะครับ อาจจะได้ยึด เป็น อันดับ2ยาวๆก็ได้ครับสัปดาห์นี้ แต่ดูแล้วไม่น่าจะง่ายครับโอ้โจ๊กเกอร์นี่ ประเภทครบเครื่องเหลือเกินครับบู๊ดุดันด้วยครับ ก็ต้องการที่จะคว้าแต้มให้กับทีมภาคกลางต่อเนื่องครับ อย่างน้อยนี่ถ้าชนะนะครับ ชนะนี่ หนีบ๊วยเลยนะ ว่าเมื่อสักครู่นี้ได้ไปแต้มแล้วครับ เอาครับแข้งซ้ายของซามูไร ดูหน้าตาเนี่ยค่อนข้างคล้ายกันนะครับ ทรงผมก็คล้ายกัน แต่ดูตรงกางเกงกันแล้วกันนะครับขาวกับดำครับ ขาวนี่ซามูไรดำนี่โจ๊กเกอร์ นี่ครับแม่พยายามจะขยับทำเกมครับโจ๊กเกอร์ เดินตัดเวทีซามูไรก็ปกติขาบู๊นะฮะแต่ว่า ไฟนี้นี่ก็ต้องเรียกได้ว่าดูฝีมือก่อนครับ เอาครับนี่ครับแม่พูดถึงก็มาเลยครับหมัด ไม่โดนก็โดนแข้งไป
จังหวะออกแข้งนี่รวดเร็วครับซามูไรครับ ส่วนโจ๊กเกอร์เองก็พยายามมาตั้งแต่ต้นยกแล้วครับเนี่ยพยายามลูกเนี่ยครับ ลูกเตะเจาะขาพับในพับนอกกะเล่นเขาให้สะดุ้งกะเล่นเขาให้ช่วงล่างยางแตกครับ จังหวะของโจ๊กเกอร์ครับ แข้งซ้ายครับซามูไรครับ ซามูไรสีโอปอครับ ลูกศิษย์ของพี่มวลสีโอปอครับ แข้งขวาโจ๊กเกอร์ ซามูไรซ้าย โจ๊กเกอร์ขยับครับ เอาหมัดหมัดหมัดมาแล้วครับหมัดมาแล้วครับ1 2 3เอาบวกกันแล้วบวกกันแล้วบวกกันแล้วครับโอ้ยเอาเลยครับแม่วินาทีเมื่อสักครู่ครับจังหวะต่างคนต่างเข้าเบรกครับ
แม่มันต้องอย่างนี้ครับ ชกมวยรอบอีซูซุ มวยรอบที่เก่าแก่ของเมืองไทยเลยนะครับ ยืนยาวมาข้ามยุคข้ามสมัยมา ได้ขึ้นชกในมวยรอบนี่ถือว่าเป็นเกียรติเลยนะครับ ก็ต้องเต็มที่ครับน้องๆมาครับแข้งขวาของซามูไร เห็นการออกหมัดมาอีกทีครับเนี่ยเริ่มจะเป็นฝ่ายขยับเข้าหาบ้างแล้วนะครับแต่ว่าระฆังเนี่ยดังก่อนครับพักให้น้ำแป๊บเดียว กลับมาดูไฮไลท์กันหน่อยครับยกแรกผ่านพ้นครับ กับมวยรอบอีซูซุคู่นี้ครับแข้งขวาของ ซามูไรครับ มีซ้ายคืนเนี่ยจังหวะที่ได้รัวได้แม่ได้อัดกันเลยนะครับ เสียดายว่ามันเป็นโมเมนต์ที่สั้นไปนิดนึงครับแม่ แต่ก็เชื่อนะครับว่าในยกนี้ครับ น่าจะได้มีเห็นช็อตสำคัญครับแม่ ซามูไรเองก็เริ่มจะชวนทะเลาะแล้วนะครับในช่วงปลายยกแรก ขณะที่โจ๊กเกอร์นี่ก็ไม่ถอยเยอะไม่หนีเยอะครับ ลุยกันเลยครับยกที่2
เตะล่างเจอซ้ายเต้าคืน ศอกเข้ามาครับโจ๊กเกอร์ ซามูไรก็เด้งคืนตีคืนไป แข้งซ้ายของซามูไรแข้งขวาเตะเจาะล่างโจ๊กเกอร์แล้วก็หุยนี่ครับก้าวมาลักสับลักฟันเลยนะครับ จังหวะโฉบเข้ามาก้าวเข้ามาสับของโจ๊กเกอร์นี่รวดเร็วแล้วก็รุนแรงครับ ซามูไรขยับเข้าหาครับโจ๊กเกอร์เตะเจาะล่างซามูไรคืนด้วยแข้งซ้าย สับมาอีกแล้ว ซามูไรตีคืน หมัดต่อยท้องต่อยหน้าครับต่อยท้องต่อยหน้าขึ้นเหมือนกันครับแข้งขวาของซามูไรเอาสับคืนของโจ๊กเกอร์ โอ้โห เอาละครับสัญญาณมาแล้วครับถ้าเข้มข้นแบบนี้สัญญาณมาแล้วครับ คือจุดใต้ตำตอตั้งแต่ยกแรกแล้วนะครับที่ช่วงกลางๆหรือว่าไปปลายน้ำนี่เริ่มจะเข้มข้นและมีน้ำโหกันขึ้นมาครับ สับไปครับวงในตีคืน
เอาละครับก็ถือว่ายังเข้มข้นแล้วก็น่าติดตามนะครับคู่นี้ ขยับเดินทำเกมต่อเนื่องครับซามูไรนำด้วยซ้าย โจ๊กเกอร์นี่มาค่อนข้างแข็งแรงครับแม่มีอัปเปอร์คัต แต่ว่าวงในแม่ตีกันไม่ค่อยถนัดครับ วงในก็ถ้าตีกันไม่ชัดเจนนี่กรรมการจะแยกเลยนะครับ มาครับ 1-2 เอาอีกแล้วครับจับแล้ว แม่พยายามจะเด้งครับนี่ครับ ตีกันไม่ถนัดนะครับ จับกันลำบากอะ มากันต่อเนื่อง ซ้ายแม่ไม่โดนขวาอีกทีครับยังไม่หนักพอวงในจับแล้ว โอ้โหดูครับ ส่วนใหญ่จะจบที่จับวงในแล้วทำอะไรกันไม่ได้ครับ
ดูว่าความรวดเร็วอยู่ที่มุมขาวนะครับ ส่วนความหนักแรงเจ็บๆนี่อยู่ที่มุมดำครับถือว่ามีดีคนละอย่างนะครับ ซามูไรขยับเข้าไปครับโดนขวาเตะเจาะล่างอีกแล้วครับ โอ้จังหวะเตะของแกแต่ละทีนี่ มาแบบ หนักๆเลยครับ จังหวะของโจ๊กเกอร์ครับ พยายามเดินเดินเข้าไปแล้วแหมจะสอยหมัดเอาสับอีกแล้วโจ๊กเกอร์ ซามูไรก็พยายามจับแล้วก็พยายามเสียบไว้ก่อนนะครับ ซามูไรขยับเข้ามาครับ แข้งขวาของซามูไรโจ๊กเกอร์ต่อยรัวหมัดรัวหมัดรัวหมัดซ้ายหมัดซ้าย พักแป๊บเดียวครับความมันในยกที่2ครับ
กลับมาดูไฮไลท์ครับนี่จังหวะหักศอกของโจ๊กเกอร์นะครับ เข้าเต็มศีรษะเหมือนกันแล้วนี่ศอกอีกทีครับ พยายามจะเน้นที่สภาพร่างกายที่แข็งแกร่งแหละครับซามูไร เดินปั้มฟัด ชวนใช้พละกำลังครับนี่โอ้ย <laughs> ดอกนี้นี่ ฟันไม่โดนเจอแทงสวนครับ นี่นำด้วยหมัดเข้าไปก่อนนะครับ สวยงามครับช็อตนี้โดนเข้าไปเต็มๆครับ หุกซ้ายตามอีกทีหนึ่ง ถึงยกสุดท้ายจนได้ครับ เดี๋ยวมาดูว่าทีมภาคกลางเนี่ย จะเอาแต้มสำคัญอีกแต้มได้หรือไม่หรือว่าจะเป็นทีมภาคตะวันออกนะครับ ที่จะได้ไล่ทีมภาคเหนือขึ้นไปครับ เพราะแต้มในกลุ่มบนเนี่ยไม่ห่างนะครับ มีทีมภาคเหนือนี่ในส่วนของจ่าฝูงนี่จะมากหน่อยครับ11แต้ม แต่ที่เหลือเนี่ยถือว่าคู่คี่กันเลยนะครับอ่ะ ลุยกันครับยกสุดท้ายเกมจะจบแบบไหนครับแพ้ชนะหรือเสมอ
หมัดขวาทิ้งมาครับโจ๊กเกอร์ ซามูไรขยับเจอหมัด1 2 3ของโจ๊กเกอร์ครับแหม ดักต่อยไว้ หมัดโอ้กึ่งหมัดกึ่งศอกครับแม่สับมาแบบนี้ครับ ซามูไรเองนี่มีแข้งครับแต่อาวุธลับหมัดกับศอกของโจ๊กเกอร์นี่ก็แม่กระพริบตาแล้วก็ไว้ใจไม่ได้เลยครับ หมัดซ้ายมาครับแต่ดีที่ซามูไรที่ถีบ สกัดจังหวะเอาไว้ก่อน เล็งแล้วโจ๊กเกอร์เล็งแล้วขวาเตะเจาะล่างไป เจอแข้งขวาของซามูไรหมัด 1 2มาเจอแข้งขวาครับ แข้งซ้ายซามูไรครับหมัดกับแข้งนะครับ
โอ้ทีมงานนี่กระตุ้นให้เดินครับตอนนี้ซามูไร บอกว่าอย่าถอยครับ ยกสุดท้ายแล้ว ชนเข้าไปแม่แต่โจ๊กเกอร์เนี่ยดูแล้วเนี่ยจะเน้น จังหวะศอกแล้วโอ้ยเข้ามาเนี่ยหักศอกอีกครับ วงในแม่ตีไหมครับ ดูกันต่อครับกรรมการภูกิจจับแยกออกมา ซามูไรไม่ถอยนะครับ เดินชวนทะเลาะ โยกเข้าไปแม่ดูจะคิดนานกันไปนิดนึงครับยกสุดท้ายแล้ว นี่ครับ แข้งขวานี่ยังติดอยู่ครับของซามูไรแล้วซ้ายครับแม่คืนไปแลกกันฟันศอกครับ มานี่ก็เรียกว่าออกกันนะโอ้ยได้เลือดไปแล้วนะครับ ซามูไรเหมือนจะมีแผลแตกที่ศีรษะแล้วครับแต่ว่าเห็นไม่ชัดครับตรงนี้ เดินต่อครับซามูไร แข้งซ้ายครับ เดินบุกต่อเนื่องครับแม่โดนศอกอีกแล้ว นี่ครับในนี่เด้งเด้งตี
ขยับครับซามูไร เจอแข้งซ้ายของโจ๊กเกอร์ดักไว้ก่อนครับ ต้นๆนี่มาเดินเกมรุกกันนะครับ โจ๊กเกอร์ แต่ตอนนี้ก็มาตั้งรับจับทางครับ เจอเตะ 1-2 เข้ามาของซามูไรครับ ก็มั่นใจผลงานต้นๆของตัวเองแล้วครับโจ๊กเกอร์ครับ ยกสุดท้ายก็มาถอยรอตั้งรับ ส่วนซามูไรเองก็ต้องขออีกหน่อยครับเดินเตะซ้ายเข้าไปครับ โจ๊กเกอร์ขวาเตะเจาะล่างดักไว้ก่อนซามูไรขยับ โจ๊กเกอร์ครับ รอตั้งรับครับ หมดยกสุดท้ายครับ นี่ครับ โอ้สู้กันมาอย่าง เข้มข้นเลยนะครับ ทั้ง3ยก ซามูไรสีโอปอแล้วก็โจ๊กเกอร์แป๊ะสายสี่ครับนี่จังหวะหมัดของโจ๊กเกอร์ ซามูไรเองพยายามถีบครับโจ๊กเกอร์สับเข้ามาเลยครับ
นี่ครับดูไฮไลท์ที่ทีมงานของเราครับให้ติดตามกัน จังหวะบุกของโจ๊กเกอร์นี่มีศอกซ้ายนะครับ เข้ามาใกล้ๆในฟันครับนี่ครับโอ้โหปักเข้าไปที่ศีรษะ ซามูไรก็พยายามเดินบุกครับนี่ฮะมีแข้งซ้ายครับเนี่ยแต่ใกล้ๆในศอกมาต่อ
และผลการตัดสินของกรรมการนะครับ And the winner is White Corner Samurai from team ภาคตะวันออก